Hi สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นตัวแทนน้ำนะ โอเค <laughs> หน้าเหมือนกันเดีย <laughs> ก็จะมีงานโครเชต์หมวกนะคะ ที่ทำค้างไว้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาทำเพื่อจะเป็นการ record งานของตัวเองนะคะ ว่าเอ้ยตอนนี้เราทำอะไรบ้างนะคะ ช่วงโควิดที่ ที่แบบว่า ว่างมากนะคะ งานประจำไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยต้องหางานอดิเรกทำวนไปนะคะ วันนี้นะคะน้ำก็มีงานตัวนี้ มาโชว์เพื่อนๆ โชว์ท่านผู้ชม โชว์ลูกค้าด้วยนะคะ เผื่อลูกค้าเข้ามา ตัวนี้จะเป็นหมวกไซส์ใหญ่ยักษ์มากนะคะ ซึ่งมันบานเต็มจอมากเลยอะ คือเป็นหมวกไซส์ใหญ่ค่ะ เป็นหมวกที่น้ำใฝ่ฝันอยากจะ อยากจะปั้นมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ว่างใช่ไหมคะ เราก็เลยทำ ตัวนี้น้ำรื้อมาเป็นร้อยรอบเลยนะ กว่าจะทำเสร็จนะ การรื้อร้อยรอบมันก็คือได้ประสบการณ์ร้อยครั้งเลยนะคะ เพราะบางทีอะเราถักไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ดูงานใช่ไหม พอเราถักไปเยอะๆ พอมาดูงาน เฮ้ย ตรงนี้ไหมหลุดเลย มันก็จะมีนะ เราก็ต้องรื้อออกทั้งหมด บางทีแบบถักไปแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มัน มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ ตรงนี้มันไม่ใช่ ตรงนั้นมันไม่ใช่แบบ หมวกอันเนี้ยสูตรเยอะมากนะคะ ทั้ง X ทั้ง V นะคะ ทีนี้เราก็มาเรียนรู้กันเรื่องงาน X กับงาน V ก่อนนะ ว่า X หน้าตาเป็นยังไง V หน้าตาเป็นยังไง เพื่อเราจะได้เอาไปใช้ในการถักได้อย่างไม่งงนะคะ เพราะบางทีเนี่ย เวลาเราเข้าไปในคลิปที่เขาแบบเป็น expert แล้วอะ บางทีอะเขาพูดว่า เอ็กซ์ แปด วี หนึ่ง อะไรเงี้ย เราก็จะงงว่ามันคืออะไรวะ เอ็กซ์ แปด วี หนึ่ง โอเคค่ะ ทีนี้น้ำถักมาถึงปลายหมวกแล้ว ก็เป็นเวลาที่ไม่นานแล้วก็จะเก็บงานนะคะ น้ำก็เลยเอามาถักเล่นๆในคลิปเพื่อที่จะสรุปสุดท้ายแล้วในเรื่องของงานตัวนี้นะคะ เราก็จะได้ความรู้เก็บมาเป็นข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ ในส่วนที่เรายังคิดว่า เอ้ย มันจะเป็นข้อสงสัยข้อข้องใจของเราที่เกิดขึ้นในการถักงานอะไรเงี้ย โอเค ทีเนี้ยเราก็จะมาบอกเนาะว่า V คืออะไรนะคะ V ก็คือการถัก X สองครั้งในหนึ่งช่อง นี้เราจะถัก X ให้ดูนะคะ X ก็คือเป็นงานพื้นฐาน คือเราจะเอาตรงเนี้ยใส่เข้าไปในช่อง แล้วก็ควักขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ ควักขึ้นมาอย่างนี้ นะคะ อันนี้ก็คือ X แล้วพอ V เนี่ย พอ V ปุ๊บเนี่ย ก็คือการถัก X อีกครั้งในหนึ่งช่องนะคะ การถัก V เนี่ยเพื่ออะไร เพื่ออย่างนี้ค่ะ เนี่ยในจุดที่มันเป็นการเดินเส้นมานะคะ ตึ๊ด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  เห็นไหมเดินเส้นมาถึงตรงเนี้ยมันเป็น X มาตลอดเลยใช่ไหมคะ พอมาถึง V ปุ๊บเนี่ย V ที่เป็นสองขาเนี่ย มันจะเป็นการแตกแตกยอดออกไปขยายช่องสองเป็นสองช่องจากหนึ่งช่องจะเป็นสองช่อง เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยงานมันขยายขึ้น ความบานมันจะบานมากขึ้น ถ้ายิ่งเราทำ V เยอะมันก็ยิ่งบานมากขึ้นนะคะ ทีนี้สูตรสุดท้ายของน้ำเนี่ยมันจะเป็น x สาม v หนึ่ง ก็เมื่อเราถัก V เสร็จแล้ว เราก็ถัก x ไปอีกสามช่องนะคะ ถัก x สามช่อง เห็นไหม x ปกติเลยนะคะ แล้วก็ v หนึ่งช่อง เวลาทำงานประดิษฐ์เงี้ย ต้องมองที่กล้องค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มองที่กล้องนะ ไปมองที่งานนะ งานเบี้ยวกล้องทุกทีเลยค่ะ งานมันจะชอบออกนอกซีน เมื่อกี้น้ำทำคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปแล้วต้องเอาออก เพราะว่า งานมันไปอยู่ตรงมุม ไปอยู่ตรงมุมตรงนี้ <laughs> มองไม่เห็น พูดดีมากแต่ไม่สามารถลงเป็นคลิปได้ เพราะว่ามัน มัน มันหลุดกล้องไปหมดค่ะ เพราะเวลา เนี่ย เวลาเราจะถัก เราต้องมองกล้องเลย อ่ะ x สามแล้ว พอมาถึงจุดที่เป็น V นะคะ เนี่ย พวกเนี้ย เราจะต้องแบบมีสมาธิที่ดีตลอดเลย ถ้าสมมติว่าเราแบบถักเพลินบางทีถักไปนู่น x หก แล้ว <laughs> ยังไม่หยุดที่ V สักที ต้องรื้อกลับมาใหม่ นะคะ พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย ถัก x ไปสาม x ก็คือช่องเดียวค่ะ ก็เป็นการเพิ่ม เพิ่มชั้นงานจากชั้นเดิมขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ มันเป็นการเพิ่มชั้นงานเนาะ เห็นเนาะ โอเค พอถึง V แล้วปุ๊บ เป็นการขยายงาน V คือการขยายงานจากขาที่เคยวิ่งมาแค่ขาเดียวก็กลายเป็นสองขา เป็นไงล่ะ คลิป Expert เขาไม่บอกกันนะคะ ต้องเจอคลิปโนเนะแบบน้ำเนี่ยค่ะ แบบประมาณไม่รู้อะไร เราก็จะเอามาขยายให้รู้กันนะคะ ว่า อ๋อ มันก็แค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็คือพื้นฐานงานโครเชต์นะคะ พอเรารู้แล้วทำได้แล้วเนี่ย มันก็ไปต่อได้ ซึ่งงานนี้มันจะเป็นงานก้นหอย เขาเรียกว่างานถักก้นหอยค่ะ มันจะเป็นการถักตั้งแต่จุดเนี้ยเป็นวงกลม มันจะเป็นงานถักตั้งแต่จุดเนี้ยเป็นวงกลม แล้วก็ไล่ไปเลยนะคะ ไล่เส้นเดียวไปวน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 ยาวไปเลยค่ะ ง่ายไหมล่ะ ขอให้มีเวลาแล้วมีความตั้งใจแล้วก็มีสมาธิ concentrate นะ งาน flow ไหลลื่นยาวเลย แล้วก็เราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เป็นเทคนิคเล็กๆของน้ำนะปกตินะคะ เขาจะต้องมีแบบว่าตัวเข็มกลัดที่เป็นพลาสติกใช่ไหมคะสำหรับ mark mark point ค่ะว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่จุดไหน จะได้ไม่งงนะ เนี่ย เนี่ยน้ำมีจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะ เวลาน้ำ mark เนี่ย น้ำใช้นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะคลิปออฟฟิศง่ายๆเลยอะมาแขวนไว้ เป็นไงล่ะ ประหยัดไม่ต้องซื้อ แต่ขอคลิปที่มันค่อนข้างไม่เป็นสนิมนะคะ เดี๋ยวงานเราจะเป็นสนิมไปด้วย ขอคลิปใหม่ๆนิดนึง แต่ส่วนใหญ่ก็บ้านใครก็เป็นคลิปใหม่อยู่แล้วแหละ มีแต่บ้านน้ำคนเดียวแหละ ที่เป็นคลิปเก่า เพราะคลิปไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ น้ำก็มา record ไว้เพื่อที่จะรู้ว่าช่วงโควิดที่เราแบบหยุดหยุดอยู่กับบ้านเนี่ย เราทำอะไรไปบ้าง skill เราเพิ่มขึ้นจากการฝึกอะไรบ้างนะคะ ใครอยู่บ้านนะคะ ก็หาอะไรทำอย่าให้มันฟุ้งมากนะคะ เพราะว่าถ้ามันฟุ้งมากบางทีมันหลอนค่ะ มันหลอนตัวเองค่ะ ก็เราจะได้เอาสมาธิมาใช้กับงาน แล้วแล้วเราก็จะได้มีผลงานที่น่าชื่นชมด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำถักอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย น้ำก็กะว่าจะถักที่คุมที่คุมไอตัวหัวเกียร์ค่ะ ที่ที่มันเป็นหัวเกียร์ของรถเต่าอะที่เกียร์รถเต่าอะเนาะรุ่นพี่เขาอยากได้นะคะ รุ่นพี่น้ำคนนึงมีรถเต่าเหมือนกันนะคะ เข้ามาแซวผลงานนิดๆหน่อยๆนะคะ ถักให้พี่เขาเลยค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวถักให้พี่เขาแล้วก็จะถักให้ตัวเองด้วย เพราะว่าน้ำก็มีรถเต่าเหมือนกันแต่ยังไม่เคยถักให้น้องน้องเต่าเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะถักสองอันแล้วก็ให้พี่เขาอันนึงแล้วก็ให้ตัวเองอันนึงนะคะ ช่วงถักที่คุมหัวเกียร์รถเต่าอ่ะ เดี๋ยวน้ำก็จะเอามาถักให้ดูในคลิปวิดีโอดีกว่าเนาะ จะได้แนะนำวิธีถักไปด้วย แล้วก็จะได้ให้เพื่อนๆถักตามกันไปนะคะ เข็มที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มเบอร์สามนะคะ เบอร์สามหรือเบอร์ห้าก็ได้ค่ะ แต่เบอร์ห้าก็จะใหญ่หน่อย แต่ว่าถ้าถักตัวเนี้ยน้ำใช้สองเส้น เพราะว่าน้ำต้องการให้หมวกเขามีความแข็งแรงนะคะ น้ำก็เลยต้องใช้โครงที่มันหนาหน่อยนะ ใช้สองเส้นเลย แต่ว่าถ้าเกิดจะทำให้หมวกมันบางลงอ่ะ เราก็ใช้เส้นเดียวก็ได้ประหยัดดีด้วย แต่ว่าน้ำคิดว่าชอบหนาๆแบบเนี้ย มันฟินดี บางๆมันก็ไม่ hardcore เท่าไหร่นะคะ ป้องกันอะไรไม่ค่อยได้ อันนี้กะว่าจะไปเดินเที่ยวตลาดนัดเนี้ย ก็ใส่หมวกอันเนี้ยกันฝนด้วย เพราะว่าตลาดเวอร์เขาไม่มี เขาเป็นกลางแจ้งไง เขาชอบฝนตก มันก็จะเอาตัวเนี้ยคลุมแล้วมันกันฝนได้ดีด้วยค่ะ ก็โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้นะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หมวกตัวเนี้ย น่ารักไหม เดี๋ยวให้ดูนะ เวลาใส่อ่ะ มันก็จะใส่แนวนี้ใช่ไหม มันจะคุมถึงคอเลยแหละตัวเอง เนี่ย น่ารักเนอะ ไปแล้ว